มาดูสาเหตุการหายการการที่เมนเผาศพหักกันดีกว่านะครับว่าราชินีในหลวงเอาเนื้อมนุษย์มาให้ผมกินใช้หรือเปล่านะครับเอาน้ำอาบศพหรือว่าเอาขี้เถ้าคนตายมาให้ผมกินใช้ดื่มหรือเปล่านะครับ สื่อและคนมีอำนาจนะครับคงแฮกทหารตำรวจในหลวงอยู่นะครับตำรวจทหารหมดนะครับ รวมทั้งสื่อนะครับถึงหาข่าวให้นะครับ ถ้าหาก คือไม่งั้นไม่มีการออกข่าวมาหรอกว่ามีเมนเผาศพหักนะครับ ผีพ่อผมถึงอาคงอาฆาตพยาบาทนะครับ ไม่งั้นไม่มีข่าวออกมาหรอกไม่งั้น หากไม่ให้เนื้อมนุษย์น้ำอาบศพคนตายขี้เถ้าเผาศพมากินดื่มถือว่าพายุพัดถล่มเมนเผาศพหัก เพราะราชินีเอาเนื้อมนุษย์มาให้เรากินเอาน้ำอาบศพมาให้คนตายมาให้เราใช้ วันในวัน วันเซงเม้งพอดีที่ที่เมนเผาศพหักนะครับ พายุพัดเมนเผาเผาเผาศพหักนะครับ สาเหตุที่พายุพัดเมนเผาศพหักนี่นะครับ ที่กรุงเก่านะครับจะสังเกตได้ว่านะครับพายุ ฤดูร้อนลูกเห็บถล่มกรุงเก่านะครับ วัดบ้านเสียหาย รวมทั้งวัดแดงถูกพายุพัดถล่มเมนปล่องเผาศพหัก ที่ที่ผมรู้นะครับว่าเป็นที่อยุธยานะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ห้าตำบลนะครับ ในวันที่สี่เมษายนนะครับ คือผมฝันเห็นสมเด็จที่ผมรู้ว่าทำไมที่ลูกเห็บถึงพัด
ตรงตอนนี้ดีกว่านะครับ
ถล่ม ที่นั่นก็คือเพราะว่าผมฝันเห็นสมเด็จพระเชษฐาธิราชนะครับ
คือ ผมก็ได้นอนตอนกลางวันนะครับก็หลับนะครับ แล้วฝันนะครับ เห็นพระเชษฐาธิราชนะครับเขามาเข้าฝันผมนะครับ แล้วเขาบอกว่า ท่านก็บอกว่าท่านเป็นมหาอุปราชา ท่านคือสมเด็จพระเชษฐาธิราชแต่มาในลักษณะท่าทางโกรธนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ผมก็ได้เอามาโพสต์นะครับ ผมยินดีให้ตรวจสอบ ว่าที่บ้านไม่มีหนังสือใดๆหรือว่าไม่ได้ search ก่อนการ โพสต์ความฝันใดๆนะครับ
นี่นะครับ
ยินดีให้ตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับที่รื้อค้น
เป็นคลิปความจริงที่ต้องตอนตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับ
ทุกอย่างและผมก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้ด้วยนะครับ
ตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับความจริงที่ต้องตอนที่เจ็ดสิบห้าสมเด็จพระ
ผมก็ได้โพสต์ไปนะครับว่าเราฝันนะ ว่า
เชษฐาธิราชมาเข้าฝันนะครับ
เราเห็นสมเด็จพระเชษฐาธิราชซึ่งเป็นอุปราชาเขาบอกประมาณนี้ ท่านบอกว่าท่านนั้นคือสมเด็จพระเชษฐาธิราชซึ่งเป็นพระ ซึ่งเคยเป็น อุปราชาประมาณนี้แหละเราจำความได้ไม่ได้จดไว้ ตื่นเสียดายท่าทางโกรธมากไม่รู้เพราะเหตุอะไรเดี๋ยวต้องให้ Google เป็นพยาน search หาให้เพราะไม่รู้ว่าคือใครนะครับ ผมก็ได้ search มาใน Google นะครับว่าคือใครนะครับเพราะผมอยากรู้นะครับ แต่ Google search ให้เพียงแค่ แค่ว่าท่านคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เสด็จจากเมืองพิษณุโลกมาเสวยราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยานะครับ เป็น พระมพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนี่นะครับ เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สิบแห่งกรุงศรีอยุธยามีพระนามเดิมว่าพระเชษฐานะครับเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับเสด็จครองราชสมภพเมื่อปีมะโรงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับท่านได้ ท่านได้ เกิดมาในปีมะโรงนะครับ
ตอนที่ท่านสวรรคตนะครับจะเกิดดาวหางฮัลเลโคจรเข้ามาใกล้โลกนะครับ
นะครับช้าหน่อย
จะไปดูได้ในความนี้โลกต้องตะลึงตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับ ให้ไปดูเอาเองนะครับในความจริงโลกต้องตะลึงตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับสมเด็จพระเชษฐาธิราช มาเข้าฝันบอกเป็นพระมหาอุปราชานะครับ สาเหตุที่เมรุเผาศพ ที่อยุธยาหักนะครับ ก็เพราะว่านะครับ ราชินีในหลวงเอาเนื้อมนุษย์นะครับหรือว่าเอาน้ำอาบศพมาให้ผมกินผมใช้นะครับและเกิดขึ้นในวันเซ็งเม้งพอดีนะครับซึ่งเป็นวันที่ไหว้บรรพบุรุษหรือว่าไหว้ศพสุสานจีนนะครับ ลูกเห็บก็ได้ถล่ม จนเมรุวัดแดงเผาลงเผาศพถล่มลงมาทั้งหลังนะครับ และผมก็เกิดวันอาทิตย์นะครับหากเปิดเผยข่าวเราขออพยพลี้ภัยยกโคตรและขอเรียกร้องค่าเสียหายครับ